ชาวราศีธนูฮะเป็นหนึ่งในราศีปีนี้ที่มีโชคใหญ่นะฮะ เรียกว่าเป็น ราศีที่ต้องบอกว่ามันมีอะไรใหม่ๆให้ทำนะครับปีนี้นะฮะมีการเปลี่ยนชีวิตในมุมของงานเปลี่ยนชีวิตในมุมของการหมุนเงินหาเงินหรือว่าช่องทางการหาเงินที่เพิ่มมากขึ้น เป็นมุมของผู้ใหญ่เมตตาเพราะดาวพฤหัส จะโคจรเล็งนะฮะ มันเติมพลังเรื่องของคน ช่วยเหลือและปัญญา ในการทำอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษแล้วมันก่อให้เกิดเป็นรูปธรรมก็คือทำออกมาได้ ให้เห็นเป็นรูปธรรมเนาะโอเคครับ อีกอย่างนึงนะฮะ มันเป็นดาวช่วงที่ดาวราหู ให้คุณ คือดาวราหูโคจรเป็นเกษตราธิบดีครับในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป หมายถึงการออกงานเพิ่มมากขึ้นเจอ คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นมีการเดินทางเพิ่มมากขึ้น มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องสำคัญสำคัญได้เด่นขึ้นมีไหวพริบเด่นมากขึ้น แล้วก็มีดวงคนสนับสนุนส่งเสริมนะฮะเข้ามามากขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวผมเจาะไปลึกๆเป็นเรื่องๆไปนิดนึงเพื่อว่า มันจะมีเรื่องอะไรที่เรากำลังคิดทำหรือลังเล เราจะได้มีความมั่นใจว่าโอเคทำได้ โอเคฮะเรื่องแรกคือ เรื่องของงานนะครับเพื่อนๆรู้ไหมคนราศีธนูนะฮะเป็นราศีที่ เป็นนักผจญภัยนะหลายคนที่อยู่ในราศีเนี้ย ชีวิตไม่ปกตินะครับ คือมักจะโลดโผนนะฮะ เรียกว่าทำงานอาจจะเรียนอย่างหนึ่งทำงานอีกอย่างหนึ่งเยอะมากนะฮะชาวราศีธนูเป็นราศีที่นักผจญภัย ผมพูดเสมอช่วง สัญลักษณ์เป็นคนยิงธนู ครึ่งล่างเป็นม้านะฮะมันเป็นสัตว์ในเทพนิยายนะฮะซึ่งมันแปลว่าการชอบการผจญภัยนะฮะครึ่งล่างเป็นม้ามันม้าไม่อยู่นิ่งนะฮะม้าไม่ใช่วันๆนอน มันวิ่งไปเรื่อยนะครับ มันเป็นการสื่อให้เห็นว่าชีวิตมักจะ ไปนู่นไปนี่เป็นหรือว่าเป็นนักเดินทางหรือบางคน เดินทางชีวิตก็ได้ คือ เปลี่ยนมาหลายอาชีพนะฮะ ทำนู่นเสร็จ แล้วก็เปลี่ยนมางานที่หนึ่งบางคนเปลี่ยนหลายอาชีพเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะไม่ใช่ว่า ทำอย่างเรียนอย่างทำอย่างหนึ่งครับไม่ครับเปลี่ยนหลายอาชีพด้วยก็มีบางคน จบมาทางหนึ่งไปทำงานอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ถึงจุดหนึ่งก็เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งและบางคนก็กำลังทำอะไรพร้อมๆกันอีกอย่างหนึ่งโอ้โหแบบเอาเรื่องกันฮะ ฉะนั้นครับปีนี้เป็นปีที่ประสบการณ์เป็นเข้มข้นละ ดาวพฤหัสเล็งมันหมายถึง โอกาสจังหวะและคนเมตตา ก็เข้ามาพร้อมๆกัน มีดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรอง ปีนี้สำเร็จนะครับ มีโอกาสใหม่ๆมีคนหยิบยื่นโอกาสนะฮะ ถือว่าเพื่อนๆบางทีนะ เราอาจจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่นะฮะแล้วก็ ดูมันขลุกขลัก อันนี้ผมยกตัวอย่างถ้าเราทำงานประจำนะฮะ แล้วมันก็ยังกระบอกกระแป๊กสมมตินะฮะคือมันยังไม่ได้แบบเติบโตอย่างใจนักนะฮะปีนี้ลองหาช่องทางหรือหาวิธี เพิ่ม ฝีมือหรือศักยภาพตัวเองขึ้นมาให้ได้นะฮะ นี่อย่างแรกอย่างที่สองคือมันจะสำเร็จไงฮะเพิ่มฝีมือเราจะเก่งขึ้นใน งานที่เราทำอยู่อย่างที่สองคือหาอะไรใหม่ๆมาทำ ถือว่าเพื่อนๆ ตั้งใจนะฮะอยากจะหา รายได้พิเศษอยากจะหาช่องทางการงานทางอื่นหรืออยากจะลองทดสอบ งานพิเศษทำควบคู่ไปกับงานประจำก็ได้ มันเหมือนกับงานประจำ ทำเพื่อความมั่นคงทำเพื่อให้เราสบายใจนะฮะเรายังมีฐานที่มั่นที่จะทำงานหรือว่าได้เงินรายเดือนอยู่ และงานพิเศษมันเหมือนกับการออกไปหา บ้านใหม่ หาช่องทางการอาชีพใหม่ๆเพื่อหารายได้พิเศษวิ่งเข้ามา สู่เงิน บัญชีในปัจจุบันก็คือทำงานประจำด้วยมั่นคง งานอื่นก็วิ่งเข้ามาเนี่ยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วเพื่อนรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เราทำบางคนทำมานานแล้ว มันจะคลิกนะฮะในปีนี้ มันจะมีโอกาสใหญ่นะฮะเข้ามา หรือเจอช่องทางใหม่นะครับโอ้โหเจ๋งเลยนะ อันนี้ผมก็พูดสำหรับเพื่อนๆที่ ยังต้องขวนขวาย หางานหาเงินนะฮะหรือหาโอกาสเลยส่วนตัวเป็นพิเศษเนี่ย มันจะสำเร็จนะครับ ก็อยู่ในช่วงนี้เลย บางทีเพื่อนๆตั้งใจ อยากจะ ทำงานหรือกำลังอยากจะลงทุนนะครับแต่ต้องศึกษาหาข้อมูลเต็มที่ก่อนนะฮะแล้วค่อยลงทุนนะไม่ใช่ว่าเห็นเขา อยากเห็นเขารวยกันอาชีพนั้นหรือก็ลงทุนแบบนั้นแบบนี้แล้วเขาก็มีตังกันเราไม่มีความรู้เราเอาเงินไปแปะให้เขา ลงทุนให้ อันนี้ไม่โอเคนะ หรือบางทีเราอยากจะเอาเงินลงทุนด้วยตัวเองก็ได้เราดูเองก็ได้ อันนี้ก็ไม่โอเคไม่ว่าต้องมีความเชี่ยวชาญก่อนนะในสายงานที่ทำใหม่นะหรือจะแล้วจะลงทุนก็ค่อยว่ากัน เพราะว่าขนาด คนเก่งๆในสายงานนั้นเขายัง บางทีเขายังเหนื่อยเลยครับ เราประสบการณ์น้อยกว่าหลายๆอย่างน้อยกว่าบางที เราไม่รู้ไปนี่แบบ เงินหายเกลี้ยงแน่นะฮะไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ถึงจะสำเร็จนะครับไม่ใช่ดวงดีคือทำอะไรก็สำเร็จไม่ครับดวงดีคือมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำแล้วมันปีที่ เติบโตในสายงานได้นะครับทีนี้ดูต่อนะฮะ มันเป็นปีที่ผู้ใหญ่เมตตานะฮะบางทีเพื่อนๆอาจจะเจอ คน เมตตานะฮะคือ ให้โอกาส หยิบยื่นโอกาสใหม่ๆมานะครับ บางคนเนี่ยปีนี้ มีเรื่องของการ ย้ายบ้าน ย้ายที่อยู่อาศัย เปลี่ยนงานนะฮะหรือว่า มีอะไรใหม่ๆบางคนเปลี่ยนแฟน แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะใหม่ๆกันในที่นี้คืออาจจะเป็น เรื่องของงานภารกิจใหม่ๆ หรือผู้ใหญ่ให้โอกาสนะฮะเนี่ยเพื่อนๆครับปีนี้ ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาส ให้คว้าไว้นะครับ มันเป็นโอกาสที่เด่นมาก มันมีโอกาสมาแน่ๆนะฮะ อยู่ที่ว่าเรากลัวไม่กลัวบางคนกลัวนะฮะ แน่นอนเศรษฐกิจแบบนี้แล้วบางทีเราก็ ไม่ชินแล้วก็ยังไม่คุ้นในสิ่งที่ เราอยากทำแต่อยู่ไปทำแล้วก็กลัวไหมครับ เนี่ยต้องระวังนะครับ โอกาสใหม่ๆมาคว้าไว้นะฮะ ถ้าเราถนัดในสิ่งนั้นแล้วมีคนมาชักชวนโอเคทำ ถ้าเราไม่ถนัดสิ่งนั้น มีคนมาชักชวนไม่ทำ เราเน้นความถนัด หรือว่ามีประสบการณ์ในระดับหนึ่งก่อนนะโอเคนะครับ มันจะได้รู้ว่าใช่โอ้โหทำได้ทุกอย่างไหมครับ ต่อมานะฮะโอกาสมาแน่ๆอย่างที่บอกฮะ แล้วก็เพื่อนๆต้องระวังอย่างนะวันนี้มันก็จะมีเหมือนกับตัวเลือกเด่นๆกับพวก มิจฉาชีพเข้ามาครับปีนี้เป็นปีที่มีคน มาหลอกลวงแล้วนะฮะฉะนั้นบางทีจ้างงานเรานะฮะแล้วกลายเป็นไม่ให้ตังค์ก็มีนะ ต้องดูดีๆนะในการรับงานด้วยนะครับ เห็นไหมโอกาสมันมาหลายแบบโอกาสแบบบริสุทธิ์คือทำได้ตังค์ โอกาสแบบไม่บริสุทธิ์นะฮะทำแล้วเสียตังค์แล้วก็ ไม่ได้เลยเสียความรู้สึกเสียเวลาด้วยนะครับทีนี้มันมีดวงอย่างคือโชคฟลุกๆนะครับ ปีนี้จะมีโชคฟลุกๆนะฮะ โชคฟลุกๆจากงานก็ได้นะบางทีเราทำงานอยู่เอาอยู่ๆผู้ใหญ่ให้ตำแหน่งเฉยเลย อยู่ๆผู้ใหญ่พาหรือชวนไป ทำโปรเจกต์ใหญ่ที่มันสามารถเป็นจุดเปลี่ยนให้เราเกิด จากวงการใหม่ๆหรือจากงานใหม่ๆได้เฉยเลย หรือมีแนวทางที่ เรากำลังอยากทำเป็นพิเศษแล้วก็ลองลงดู แล้วมันเติบโตแล้วมันเกิดเฉยเลยนะฮะ มันเหมือน จุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันนะ ในปีนี้นะครับ แล้วมันก็แปลเปลี่ยนเป็นสินทรัพย์ คือโชคลาภสรุปคือโชคลาภนะครับมันมาได้ทั้งเป็นเงินทองเป็นเงินก้อน โชคลาภมาได้ทั้งโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาบางคนไม่ต้องการเงินขอโอกาสแล้วโอกาสเนี้ย เอาไปต่อเป็นเงินเอาต่อเป็นทรัพย์สินสิ่งของในอนาคตบางคนเขาเราโอกาสมากกว่านะโอกาสมันยั่งยืนไง สมมติโอกาสได้ตำแหน่งใหม่ได้เป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของบริษัท อะไรก็ตามนะฮะเนี่ยโอกาสที่เข้ามามันต่อยอดได้ยาวเดี๋ยวถ้าเป็นเงินก้อนเดียว ใช้แป๊บเดียวก็หมดละนะฮะนั้นก็แล้วแต่ข้อแรกคือมีโอกาสได้เงิน อย่างที่สองคือโอกาสใหม่ อย่างที่สามมันมีดวงเรื่องความรักนะฮะความรักใหม่ๆเข้ามา ที่ว่าเราจะตอบตกลงหรือว่าจะยังไง แล้วก็มีดวงเกี่ยวกับการได้ซื้อทรัพย์สินสิ่งของนะฮะเพื่อนครับมันเป็นปีที่ มีโอกาสได้ทรัพย์สินสิ่งของที่พอจะมีราคานะฮะ ไม่ใช่ว่า ซื้อ เสื้อผ้าซื้อกระเป๋าทั่วไปไหมฮะมันแพงกว่านั้น ก็เรียกว่ามันจะมีเกณฑ์ได้สิ่งนั้นด้วยนะฮะ แล้วบางคนครับ มีเด่นเรื่องยานพาหนะนะฮะบางคนไม่เอาอสังหา ลุ้นยานพาหนะ จะซื้อจะขายเพื่อนรู้ไหมว่าถ้าขายมันก็เป็นโชคเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าต้องซื้อนะฮะอยากขายขายมันได้ตังค์ แต่ขายไม่ได้สักทีในช่วงปีที่ผ่านมาปีนี้มีลุ้นนะฮะแต่ก็ดูเรื่องราคานะไม่ใช่ว่ามันมีนะ รู้บอกว่าดวงจะขายได้ อัพราคาขึ้นเฉยเลยนะฮะจากเดิมคนที่ขายยากเลยนะครับ สุดท้ายก็โดนต่อลงมา ในตัวเลขที่เราต้องขายพอดีนะฮะดังนั้น ถ้าอยากขายก็ใช้ตัวเลขตามปกตินะฮะหรืออาจจะ ลดอะไรขึ้นหน่อยเผื่อจะได้เงินเร็วๆนะครับแปลว่ามันจะมีโชคใหญ่แน่ๆนะครับในปีนี้มันทำให้เราใจฟู ทำให้เรามีกำลังใจนะฮะ โอเคขอให้โชคดีครับในปีนี้ฮะเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ